สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเอรินคิทเช่นค่ะ วันนี้เราจะมาทำ power ball กันค่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยใครๆก็อยู่บ้านได้ยินเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่า อยู่บ้านกินกินนอนนอนน้ำหนักขึ้นกันทางนั้นเลยก็เลยเฮ้ยถ้าออกกำลังกายแล้วเราก็มาทานอาหารร่วมด้วยเนี่ยนกก็คิดว่า power ball ก็เป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็วัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆเลย แล้วก็ทำเองได้ที่บ้านไม่ต้องไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากมายนะคะ มาดูวัตถุดิบที่เราจะทำวันนี้กันเลยนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะ เราจะมีเมล็ดแอลมอนด์ค่ะ เมล็ดแอลมอนด์เนี่ยเราใช้ หกสิบห้ากรัม แต่วันนี้ของนกผสมมะม่วงหิมพานต์เข้าไปด้วยนะคะ หกสิบห้ากรัมเนาะ แล้วก็เมล็ดทานตะวันค่ะ ห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็อินทผลัม หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเขาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาส่วนผสมทั้งสามตัวเนี่ยไปปั่นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นอินทผลัมกันนะคะ หั่นเขาให้เป็นชิ้นเล็กนิดนึง เวลาปั่นก็จะง่ายอะค่ะ ถ้าเรามีเมล็ดพวกธัญพืชอย่างอื่นเนี่ย เราก็สามารถใส่เข้าไปได้นะคะ บางคนเขาก็จะใส่ผงโกโก้เข้าไปด้วย แล้วก็เป็นมะพร้าวอบแห้งอะค่ะ ก็ใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เรามีของวัตถุดิบอยู่ที่บ้านแล้วแค่นี้เรามาปั่นกันเลยนะคะ ผสมทั้งหมดลงเลยนะคะ แล้วก็ปั่นค่ะ ปั่นให้เขาละเอียดนิดนึงนะคะ ค่ะ ปั่นละเอียดแล้วเดี๋ยวเรามาปั้นกันนะคะ
เดี๋ยวเราเทใส่จานแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ พอดีคำมาปั้นกันเลยค่ะ ปั้นไม่ยากนะคะ เพราะว่าความเหนียวของอินทผลัมที่เราปั่นแล้วเนี่ย เขาจะทำให้ปั้นง่ายขึ้น
นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปแช่เย็นกันนะคะ ได้แล้วค่ะ powerBall ของเราเดี๋ยวมาลองทานกันนะคะ อืม อร่อยค่ะ หวานอินทผลัมหอมนะคะ แล้วก็ได้ความกรอบมันของเมล็ดแอลมอนด์แล้วก็เมล็ดทานตะวันค่ะ สามารถเก็บไว้ทานได้นะคะ ใส่ใส่กล่องแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้หลังจากออกกำลังกายมาเนี่ย เราสามารถทานอันนี้แล้วแล้วอิ่มเลยนะคะ เพื่อนๆแนะนำเลยว่าดีค่ะ แล้วก็ทำง่ายนะคะฝากกดติดตามเราด้วยนะคะ เอลินคิทเช่นค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ไปก่อน บ๊ายบาย